สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกคือเก่าครับมื้อนี้ในรายการกินไปคุยไปนะครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมาจัดตำถั่วพี่น้องตำถั่วแกล้มกับนึ่งไก่แซ่บๆนะครับตัวใหญ่ๆพี่น้องไก่นึ่งสมุนไพรนะครับตัวใหญ่ๆแซ่บๆเลยหิมาครับมาผักบ่มีดอกนะครับกับข้าวเหนียวร้อนๆซื้อมาร้อนๆเลยพี่น้องโอ้ยคิดอยากนะครับคิดอยากพี่น้องคิดอยากหิมาครับมาอืมบ่ทันได้รู้ว่าเปื่อยดีบ่โอ้โฮอื้อฮืออืมหอมแซ่บมาครับมาข้าวแลงนำกันอืมสุดยอดเลยว่าซื้อปิ้งตับปิ้งหยังบ่มี อากาศก็ร้อนร้อนพี่น้องเอ้ยพัดลมอยู่โรงเรียนก็บ่พอได้ซื้อผมซื้อส่วนตัวเลยซื้อในโตนเด็กน้อยครับร้อนหลายยามเด็กน้อยแนวเขาเล่นเนาะเล่นยามมื้อเที่ยงยามหยังเนาะบัดนี้มาเรียนต่อนะผมซื้ออั่นไว้ไว้หลังห้องพอได้เปิดอันนี้ผมซื้อตั้งใจอยากซื้อเองนะครับเด้อบ่แม่นว่าอ่าแบบว่าบ่แม่นว่าโรงเรียนคือบ่ซื้อจั่งซั้นจั่งซี้นะ แซ่บพี่น้องเอ้ย คันเป็นตำถั่วปีนี่แฮ่งสิคัก บ่มีถั่วปี สุดยอดเลย อืม ส่วนมันแซ่บ ส่วนมันแซ่บก็อยู่นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม จิ้มกับซีฟู้ดก็สิแซ่บอยู่ผมว่า อืม แซ่บครับ หิวข้าวพี่น้อง เบิดมื้อกินแต่ข้าวเที่ยง อืม อืม อยากฮอดน้ำแท้ละบัด อืม ขอบคุณพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ